สวัสดีครับคุณพ่อน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับเจอกันกับผมในวันนี้นะครับวัดดวงกันอีกแล้วนะครับไม่ได้เอาไฟไม่ได้อะไรมาแสงก็หน้าผมจะออกเหลืองๆแล้วเนี่ยตอนนี้อ้าวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ใช้แอปใช้อะไรแต่งกันทีหลังพอจะได้เห็นหน้าค่าตากันสักหน่อยนึงเนาะก็หายไปแบบวันเว้นวันนั่นแหละครับกลับมาในรอบนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของมุมมองนะครับของทางหัวหน้าทีม Red Bull Racing นั่นก็คือคริสเตียนฮอร์เนอร์ที่ มองเข้าไปใน ทีมคู่แข่ง จะพูดว่าทีมคู่แข่งมันก็ไม่เต็มปาก เพราะว่า Red Bull ไม่ได้แข่งกับใครในปีนี้ แฟนๆของทีมอื่นอย่าเพิ่งมาเคืองผมนะครับอ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะอันนี้เราเอาหลักความจริงมาคุยกันนะครับก็คือมันมีสนามไหนบ้างที่มีนักแข่งจาก Ferrari จาก Mercedes จาก McLaren จาก Aston Martin จากที่ไหนก็ได้เนี่ยขึ้นมามันแทบจะไม่มีก็คงจะเป็นสนามท้ายๆนะครับที่มีชาร์ลเลอแคลร์นะครับที่มีโอกาสได้แซงแม็กซ์บ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ ยังไม่สมบูรณ์ perfect พอนะครับที่จะทำให้ Ferrari ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งชัยชนะครั้งแรกของชาร์ลในปีนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับคริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับ มาในแนวจิตวิทยาอีกแล้วละมั้งผมว่านะน่าจะแนวนั้นก็บอกว่าเนี่ยเขาค่อนข้างประหลาดใจนะครับที่ Ferrari กับ Mercedes เนี่ยเกิดอะไรขึ้น เป็น Ferrari ก่อนก็บอกว่า Ferrari เป็นรถที่ ทำมาได้ดีมากนะครับในปีที่แล้วเนี่ย เลอแคลร์บางสนามก็ต้องยอมรับนะครับว่าแข็งแกร่งกว่าเวอร์สตัปเปนจริงๆเป็นรถที่ดีมากฮะ แต่สุดท้ายพอมาในปี 2023 เนี่ย Ferrari กลายเป็นว่าถ้าจะว่ากันตามตรงก็คือ Ferrari ยังคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็ยังคงเป็น Mercedes อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่า พวกเขาก็แข่งกันเอง นะครับ Red Bull นะแข่งกันเอง แล้วทีนี้พอมาถึง Mercedes ล่ะ Mercedes เนี่ยครับก็คริสเตียนฮอร์เนอร์บอกว่าเขาค่อนข้างประหลาดใจนะฮะกับ การเขาเรียกว่านำแนวคิดใหม่ก็คือเป็น Zero Side Pod มาเนี่ย ก็คือไม่คิดนะครับว่า Mercedes จะหลงทางจะเอาไปในทางที่แบบว่ามันเสี่ยงต่อความล้มเหลวขนาดนั้น อะไรไปดลใจขนาดนั้นเลยนะฮะนี่ก็คือเขาตั้งคำถามไปใช่ไหมแต่นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นนะฮะว่าที่มีข่าวลือกับทั้งสองทีมมาทั้ง Ferrari แล้วก็ทั้ง Mercedes เนี่ย ก็คืออย่าง ทาง Ferrari เนี่ยเห็นลุงเฟสออกมาบอกว่ารถมันจะเปลี่ยนไป นะครับคอนเซ็ปต์มันจะเปลี่ยนไปถึง 95% ไอ้คำว่าเปลี่ยนไป ไม่ได้หมายถึงว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไม่รู้แค่เปลี่ยนไป จากปกติบางปีบางทีมเนี่ยครับเวลาที่เขาทำรถออกมาเนี่ยพวกเราก็จะเฝ้าดูเฝ้าวิเคราะห์กันว่า มัน all new หรือเปล่าวะหรือว่ามัน minor change จุดนั้นจุดนี้เปลี่ยนเอามาเทียบกันนะครับมันก็จะมีข้อมูลจะเอามาเทียบกันว่าเอ้ยทำไมปีกมันเล็กมันใหญ่กว่า ทำไมท้ายตูดมันสั้นมันบวมมันนู่นมันนี่อะไรก็ว่ากันไปเราก็จะดู dimension บ้างดูรูปลักษณ์ภายนอกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปล่ะฮะที่เราจะได้เห็นกันไปเท่าที่ตาเราจะมองจะไว้วิเคราะห์กันได้เนี่ยใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ 95% เนี่ยโอ้โห all new อะ all new แบบจ๋านะฮะ ก็เลยทำให้มันเกิดเป็น เขาเรียกว่า มองได้2รูปแบบบางคนก็แบบว่าโอ้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือน่ากลัวว่าสมมติว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน หมายถึงคิดในแง่ลบคือมันน่ากลัวตรงที่ว่าใครจะยืนยันได้บ้างอะว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีอะแล้วแย่ลงทำไงอะอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่า Ferrari ปีนี้ก็ชนะอยู่นะ แล้วก็เลอแคลร์หลังๆมาดีนะคือช่วงหลังๆมา Ferrari เหมือนมาดีขึ้นไง ดังนั้นนะคุณไปเปลี่ยนไปเลยนะแล้วถ้ามันแย่ลงอะทำไงดีอะ ก็เลยมองว่าเนี่ย น่าจะเป็นการวัดอนาคตของลุงเฟสเลยหรือเปล่าคือทุ่มสุดตัวให้ตรงนี้อ้าวตายเป็นตายแรกเป็นแรก ไม่เจ๊ง ก็แบบว่า เด่นเลยนะครับนะเอาไม่เจ๊งผมใช้คำไหนดีผมไม่รู้ <laughs> นึกไม่ออกก็คือเอาเป็นว่า จะรุ่งหรือจะร่วงเนี่ย ก็มาเลยครับมาเลย มาวัดกันตรงนี้กันเลยใน ขณะที่ Mercedes เนี่ยพวกเขาก็ เอาตามตรงมันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่ค่อยมีหรืออาจจะมีแบบผมนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่า ยอมเปลี่ยน concept car ในช่วงระหว่างฤดูกาลเนี่ย บางทีอาจจะเลยตามเลยไปเลยอย่างเงี้ยแต่ โอเคเขาเป็นทีมใหญ่ฮะเขาเป็นทีมใหญ่เขาคงทำได้เนาะถ้าทีมเล็กๆเนี่ยคงหมดสิทธิ์ทำรู้ว่ามันไม่ได้ก็ยอมทิ้งไปเลย นะครับแล้วก็ที่บอกว่าข่าวเนี่ย คงลือออกมาเพื่อที่จะเป็นตัวกดดันหรือเปล่าผมมองอย่างหนึ่งนะว่าเนี่ย Mercedes น่าจะเป็นทีมที่แบบว่ายกระดับกันได้มากเลยเป็นทีมที่น่าจะได้เปรียบโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ทั้งที่การแข่งยังไม่มาถึงทั้งที่การทดสอบการ test อะไรต่างๆเรายังไม่ได้เห็นเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงรถใหม่จะเปิดตัวออกมาจะเป็นยังไงเรายังไม่รู้เนี่ยแต่ เหมือนกระแสข่าวเนี่ยโยนไปนะครับ โยนไปที่ Mercedes แล้วว่าเฮ้ยพวกเขาน่าจะมาดีพวกเขาน่าจะแบบ ยกระดับน่าจะขึ้นไปสู้โอ้ย Red Bull ลำบากแน่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไป <laughs> เอานะครับนี่ก็คือเรื่องราวสั้นๆนะครับที่นำมาวันนี้ผมมาแบบต้องยอมรับตามตรงนะครับว่า เวลาไม่ค่อยมีนะครับเวลาวันนี้ผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่นู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับไปดูต้นไม้ดูอะไรก็กลับมาก็ไม่ทันนะครับถือว่าเป็นประเด็นแสบๆคันๆนะครับของคริสเตียนฮอร์เนอร์ที่มองเข้าไปแล้วก็เป็นข้อสงสัยข้อสังเกตของผมที่จั่วหัวแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วลองมาคุยกันในคอมเมนต์สิครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง Red Bull จะยังคง ยิ่งยงคงกระพันในปีหน้าไหม Ferrari กับ Mercedes Ferrari เพียงพล้ำนะครับให้กับ Mercedes เป็นหน่อยเดียวเองแต่ทั้งคู่ก็ผมว่าอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นแหละพวกเขาจะขยับแกลบระยะห่างไปหา Red Bull ได้เท่าไหร่ปีหน้าลองมาว่ากันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ